สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญจิตกล้าหาญกำนันตำบลยางหักค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่คุ้มผู้ไหวพัฒนาซอย1ของหมู่บ้านหินสีกันนะคะ วันนี้ก็จะพา
เที่ยวชม บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ปลูกผักไว้รับประทานในครัวเรือนมีมากกว่า 10 ชนิด ทั้งพืชผักสวนครัว และผลไม้ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แจกจ่ายเพื่อนบ้าน เหลือขาย และทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เชิญชมค่ะ
สวัสดีค่ะ นางมุนิตามหาลาภก่อเกียรติ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่4บ้านหินสีตำบลยางหักค่ะ โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โครงการนี้เราเริ่มช่วยกันกับชาวบ้านทุกคนนะคะ โดยการปลูกต้นไม้ ซึ่งจะมีอย่างมะลุม มะเฟือง มะละกอ กล้วย จะเป็นกะเพราตะไคร้นะคะทำให้เกิดความสามัคคี มีความร่วมไม้ร่วมมือ มีการแบ่งปันกันเกิดขึ้นค่ะ